เพื่อเพื่อฮอดเพื no ่อฮอดพุ่นก็ได้กินละมองเราเคยเอาเลยเราก็หู้แล้วเนาะมองเคยออกบ่โมเมนต์กายเฮ็ดบม่ได้อายเข่าเลยยางเบ็ดเด้งๆแบบว่าใจเห็ด

ไปพี่น้องเลยอ่ะเปิดคลิปเปิดภาพมาตอนนี้บอบริมา,าหน้าเตลนเต่าลุแหละเนาะหมุนไปเลยพี่น้องเลยเต่าหมองหงก็มีแต่โตผู้เนาะอ่ะบระิบาร์ทั้งชะเต่าเพิ่นมาชูอยู่หน้าให้พาไปหาพ่อเนาะพี่น้องเลยอ่หัวหางไปแหละพี่น้องเลย เพิ่อจะไปถามเรื่องเห็ดกระตูน,นะเนาะ,ะพี่น้องเลยว่า,าทางพ่อเป็นพร้อมเห็ดได้บเนาะพี่น้องมันปีนี้โมงงามพี่น้องอโอ้ยนะเนาะก่อนอื่นก็การทักทายสบายดีเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเอฟซีมัจุกูซูคนเนาะมาว่า้ชูนะา่รัต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับขาสู่อง mà đây cứ cao nó thì nào này à, nhà bên nhà vì này gần man thì nào này u lộ ngọn phù thôi thì ao có gì đấy kẹp hết phải làm thang đây đó เก็บเห็ดเก็บหอนไปพี่นออ้องเลยดอยมันปีนี้ได้แฮะใช้สีดยาอยู่มองได้สีดยาเนี่ยกูทางนี้บูงามบาทางนี้ <c oughs> จิกมุงเด้สิฮอนสิชายเอ้ยเออสบายดีสบายดียดไปกับจักสีพ่ออ,อีดีบ่เนาะรุ่น,ะนอ,อ๋อพ่อใช่หรอกเนาะ,ะ,ะมาจะใช่ไหม,มเท่ามาแต่บ้านไปขายเห็ดบ่ หาข้าวเกินเอาหาไงเถอะไปขอข้าวบอฮะไปช่วยข้าวเกียนอ,อ,อ,อยากช่วยอยืนแลเหากับหักขากับกบ,บมี <laughs> กวยกันตรงจุจองจังเยอ่ถผูกอยู่โคในทางขึ้นมามันบวก,กินบ่หัวกับไปบ่ละ่ะเจ้าของบ่ได้โยมุนบ่ล่ะหัวเนี่ยเจ้าของไปเลยปีหนาแห้งกว่านี้เนี่ยอ่ากวยกะจอยแย่งเนี่อ่า

ตะกี้เห็ดเตา่าอะไรอยู่นี่กันนี่เต่าคอยเพิ่ดแล่แถวนี่นเลาะปลาพี่น้องเนี่เห็ดแมนบ่ฮะนี่นะเห็ดยังไงเห็แมนเหแมนบ่เห็ดเบือ,อ <สา S 1> เก็บก็บไม่ใช่เนะ<ส>าะถือมาอยู่บ่ หายเป็นชัยแล้เหยียบนามนะมีทางลัดอยู่ปะมีทางลัดปะลัดไปมันใกล้นะเออยันว่ายันว่ามีทางลัดเนะาะเออ,เออมันบวกเกินความสามารถเขาแล้ว ไปพี่น้องเลาะปลาเลาะลงมาเนี่ขึ้นโคกพาสาเตวตามหาพ่อนีอ่ <laughs> คุดดุมแร่เรียบร้อยแร่สิผังครัวนี่เห็นปุ๋เห็ดเลยพี่แร่ดินกระหอพี่แร่ จะไปได้จังไรเฮ็ดมีตะไบกระไปจังมาแล้วมีเงินมีคำพคนละยังมูมีเงินอยู่มีเงินเห็ดหัวอ่อมปล่อยงัวปลอ่ปลอยคอยุ้ยแบบหาแน่คนละ,ะแรนเหรอไหขามกับมาจังหมุนปลาหาเห็ดบ่ออกบ่ อยู่ทางไหนเห็ดออกใช่จุดปีลนลูกลนลูกชายนี่ชะเตาลูกชายเจ้าพน่เกิดปี2016 16นกานกาสิบห้าเนี่ปนปี2015นา่นี่เนาะสิกะประมาณสิ ประมาณสิบสี <climbing> ่ห้าได้ไนี่เนาะแมนบอกฮะเก้โอสองแมนเนาะสองสอันหอันนี้กัปีสองพันสหา้เนาะสห่านะสหิบห้าสิบสิบสิบห้าสิบหเจดสิบแปดสิบเก้าสาวเสดสองสามสี่สห สิบเอ็ดสิบเอ,อ็ดปีสิบเอ็ดปีอะเไปนั่งโอ้มาทางนี้แปดบัดล้วเนาะทางนี้เนาะเป็นน้ำบัดไรได้ยังเกิน เลยบุป่าบ <laughs> <employee> oh, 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 ุดงกอนมาเนียฮ uh ่า huh? ก oh, ุระผูไปผัแม่นอียงเอ้าหาเฮ็ดบ่ฮ่าอ้ามานแท้จุเจ้าอยู่นี่ือบเอาไม่ระบ่โอ้ตาดีเด้อ คนเถาเนี่ยเนะาะโอ้พ่อเฮ็ดเดา้าเฮ็ดเฮ็ดเ่ยเฮ็ด้ง่บ่ <c oughs> เฮ็ดดิน <c oughs> เออนี่ยโอ้เอ้าเฮ็ดอยู่นี่เนาะเบิ่งไงเนีเ แล้วตาดีได้เรานี่ยตาดีได้ตาแห่ฮอตเลยเพื่อเพื่อฮอดเพื่อฮอดพุ่นก็ได้กินและมองเราเคยเอาเลยเราก็บฮู้แล้วเนาะมองเคยออกบ่โมเมนต์กายเฮ็ดบ่ได้ไอ้เข่าเด้ย่างเบ็ดเด้งๆแบบว่า <blonde. S 2> ใ่เห็ดเบิดเหล่าทำมาแบบบุบพพพ่อครับเพื่อฮอดพุ่นกับพ่อแกงนะ มานีพ like ัน <g narc> ิ a, right <c oughs> ่นเห็ดหัวเนาะมองอีเนาะพ่นปลูกยังปลูกอ้อยบอเอ้าอ้มี่าลัเห็ดไปจักเห้นขาใช่เด็กขาวา่อยู่ผลแมนะรเอ็โบ้ใช่นี่นี่เออโอ้คนรู้บูเห็นเห็ดแมนแม เอาเอาเอานี่งร้อปูนหอปูน้ากระตาจิมาเอานี่นี่โอ้หลายนีน่เด้ยนี่นี่เอ้าเอยงอันี้กับเมีนว่าเห็ดกินนี่เฮ้เห็ดดินม่านี่นะอเ็โอ้เจ้าของเจ้าของหน้าเพิ่นนี่เพิ่นขาขาลเห็ดเนาะ นี S <S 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 ่อยู่น um um ี um> <t um> <t um> <t um> um> ่ดอกนี um um ่เพื่อนบอกินเห็ดเพื่อนขลําเห็ดโอ้เนี่ยนะเจ้าของนาขลําเห็ดมาแล้วมาแล้วพอแกงไงลยก่ะกระต้ามาน อุะเกียอุมแ่มาเือสีหอดจะได้อุ้มเมื่อยขาลอยย้อนนยู่แล้วอ่านไ่ได้จะขี่รถไถมาย่างก็ได้เฮ็ดย้อนนี่

ละมือเ๋้าคอยแ้มึงมีตะเกาโน่นนี่นะเห็ด,ด,ดมุมมีมปะค <c oughs> อยนี้ยันแข่งขาลอยอยื้อฝอยเสือหอนไอ้เจ้าฝนนี่วะฝนหนาไอ อ่าก่อนโอ้แปลนบดแลวเนะาะแถวนี้ป่ะเจ้าปลูกเพิ่งไปได้นี่น่ะโอเพิ่นท่านได้ปลูกว่านี่น่ะ เออเพ่นเห็ดหัวไวเชื่อส่วนแพนี่นะโอ้เนาะเราไทยไว้แต่บ่นี่นะแบบอันโรงงานเขามาลงทุนให้บ่เออ แตนเดติเขาเห็ดให้เออาหเห้เอาเปเขาหน้าพินกรบง่ามป็นไดน่อปีนี้โอ้นูนน่นเห็ดเพาะนี่ไปบ้านอลไรเนาะ มังเห็ดเาะวาวเนีเอรจ๋าเี้ะา่งนีออ๋อทนี่ก็ออเยเนาะสนอ้อยตอนั้นอ้อยตันนั้นอันนี้ก็แม่นบ่ตอนนี้ก็ตอนนี้ก็ กว่ามึงเออสวนไผตัวนี้นะเฮา15โอ้ป๊าติอ่เนาะลืกดีนี่ตัวนี้กะอันโรงโรงงานเขาลงทุนให้เบิดบ่เออบาดเดียวันแล้วอืเขาเฮ็ดหัวเฮ็ดหยังให้เรียบร้อยอีกหัวนี่เฮ็ดเองบ่เงินจ้างอ๋อเงินาจ้างเจ้าจะคือบ่เฮ็ดซะ เดียมาจะใช่ดินมะพร้าวอ๋อดินจะอย่แล้วดินจำนั่นบ่มิให้นาบอบ่๊อบวรใช้ินจุกเขาในตะโกนเทียงหน้าพีเถะเทียงหน้าเขาแตะเขาอไรเขาไอ้้เอาเขาชุดินไ่กี่ตินเลยเออตายเมาลเยไป โออโน่นนี่แปนมาเลยเนะาะเมื่อแ้้เพอเพิ่นชิป,ปูกับมาไทยอีกไดนะ้นน่เนาะแปนครับกระดิพี่น้องเอเขาบให้ปลูกเออเขอบาบอกให้ปลูกงูไ <c> ป <oughs> พี่น้องเดียวพบเจอกันอยู่พุ่นละเนะาะจะปีชิบดหนี่บดชิน เกษตรเบดปลูกกับเขาไม่ปลูกหายบ่เขาเห็ดหายชุยยางด้ยนะเนาะกระเช้าอาย้บดแต่เขามาฮักเงินห้อโอ้ล่นเศษชวนอ้อยนี่ชลายแต่ต้นนี่น่ ต้นไม้ต้นกุ้งเห้อเห็ดพุ่นอนูนพุ่นอออหออือหห้โอ้หาลอยแล้วบันลอกรเจียววะไอ้ยามนี่มันนั่นนี่ว่มันโหมันเ่าแล้ว แม่แบเดี๋กระเจียวพี่น้องนาแม่เราไทีนบ้วเข่านาโคเออพีน้องไปตามโคมาเนี่ พี่น้องเลยเก่งขนาดนี่ก็ย่างตักตักตกัตกตกัตกตกัตกไปพี่น้องเลยมื่อยากให้ก็ใหาย <c oughs> เกือกจีฮอดชุดทางเลยพี่น้องเลยเมือ่อยแล้วก็นอนให้ก่อนให้ให้แล้วแล้วก็ไปต่อหาดเอาไหมวัวจีทิมขนม,มอ, <c oughs> อีกเมื่อยแล้ว Ừ. Nhưng đi từ thử khi nó mà nhuộn lắm nó à. <laughs> Nhưng đi từ vẫn bột đẹp bên này bên này ừ. Bột nè Tờ hôn Âu Đấy đấy nha anh ta đấy nè เยอป็นหอนนะกินไปเรื่อยๆไปพุ่นอันนี้เข่ามานาแล้วเลยนี่นะมาแล้วอ๋อกลับไปทางนั้นออาไปมองเทียงแล้วแหละมันมีทางอยู่โอ้หอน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 ๆอนหอน nhớ việc nồi nữa khi nào rồi đập pha đủ được pha làn đủ bỏ cút lo ôm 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 หมอนีอย่านนะหมไดีย่านเด้นี่ไปมามันออกมานี้ทางโกมานีโอ้กกใหม่แล้วร่มทับเข่าเลยบ่ ไม่ต้นไม้ร่มทัมออบเข่าแล้วกกมข้อบ่กเชืองว่ะโอ้เบะละลายเนาะอยู่ในขอ้อบ่ายโมงไยังแบบ่ได้ออกจากขอาาก้อ <c ười> อยู่นะยังไง <laughs> ơi, nó cửa bình thốt hơn phía nào này Mà năm này Bố đi đi đấy nè Mà hãy cho khó sẽ ngân đấy nè à. Ồ. Hình Pết hình cây phân lột xe lột Nữ Nữ đài bay Xăng biệt mà ảo đấy Nữ đài này à. Nhưng mà hát vô phía nào rồi Cái gì หน่อยนึงเนาะโอเคใช่เนาะพ่่อแมพี่น้องสำหรับคลิปนี้กตสิได้ขอจบคลิปปิดคลิปลปงไปเพียงสำนีกันเด้อพี่น,อน้องเด้อเดี๋ยวพบเจอกันในคลิปหน้าเนาะมาทางพ,พ่อสแตลเพิ่นชะิยูบอเนาะอ่าเย็นแต่เพิ่นบอยู่ละพี่น้องเยย็นเพิ่นไปหาอยู่หากินเนาะคัน,ะออนบอยู่กะมือหน้าให้สแตลมาไหม ปะพี่น้องกันสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสบายดีเด้อไปพบเจอกันในคลิปหนะ้า